สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกเกาะพ่อแม่จนตัวเองแก่อายุ 56 ปีกระทั่งพ่อแม่ชราลาโลกเจ้าตัวก็เสียชีวิตตามเพราะอดอาหารพร้อมทิ้งบันทึกชีวิตสุดอดสูต้องบอกว่าเป็นที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศได้เผยมีรายงานว่าประชากรจำนวนมากกว่า1 ล้านคนทั่วประเทศไม่เต็มใจที่จะหางานทำแม้จะสำเร็จการศึกษาแล้วแม้มีวิชาความรู้และความสามารถในการทำงานแต่พวกเขากลับเลือกที่จะอยู่กับที่บ้านต่อไปคอยพึ่งพาให้พ่อแม่เลี้ยงดูไปจนแก่ในจำนวนนี้เกือบ 60% อายุมากถึง 40-64 ปีเรียกได้ว่าเป็นเหมือนปรสิตที่ติดอยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชรา นอกจากนี้สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นยังมีการเปิดเผยอีกว่าปัญหาดังกล่าวดูเหมือนจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นและทางรัฐบาลก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้โดยปัญหานี้มักถูกเรียกว่าปัญหา 8050 หมายความว่าผู้สูงอายุในช่วงอายุ 80 ปียังคงต้องเลี้ยงดูลูกๆในวัย 50 ปีและครั้งหนึ่งได้มีเหตุการณ์ที่น่าสลดอดสูเกี่ยวกับปัญหานี้ถูกนำมาเผยแพร่และสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนไม่น้อยซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าชินอิจิมากิโอกะเขาใช้ชีวิตเกาะติดอยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชราที่อาศัยในเมืองจังหวัดคานางาวะของญี่ปุ่นแม้ว่าจะผ่านพ้นช่วงวัยทำงานจนกลายเข้าสู่ช่วงสูงวัยแต่เขาก็ยังไม่ยอมแยกจากพ่อไม่ยอมไปใช้ชีวิตหรือสร้างครอบครัวของตนเองจนกระทั่งวันสิ้นสุดมาถึงเมื่อพ่อแม่ที่แก่เฒ่าของเขาเสียชีวิตและจากไปจากนั้นมากิโอกะตัดสินใจอยู่บ้านคนเดียวปฏิเสธไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่รัฐมาเยี่ยมเยือนที่บ้านเพื่อดูแลเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการเขาปฏิเสธความช่วยเหลือใดๆจนกระทั่งในที่สุดก็พบว่าเขาเสียชีวิตเพียงลำพังที่บ้านในวัย 56 ปีเนื่องจากภาวะทุพโภชนาการหรือขาดสารอาหารหลังจากการเสียชีวิตของมากิโอกะน้องชายของเขาได้เข้าไปที่บ้านเพื่อจัดการเคลียร์ข้าวของแต่สภาพความเป็นอยู่ที่พบภายในบ้านหลังนั้นทำให้ผู้เป็นน้องถึงกับรู้สึกเศร้าและหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งโดยน้องชายของเขาได้พบสมุดบันทึกของพี่ชายและพ่อของเขาภายในสมุดบันทึกเล่มนั้นแสดงให้เห็นถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตของพี่ชายผู้ล่วงลับของเขา พบว่ามากิโอกะนั้นเคยมีช่วงวัยรุ่นที่ขยันขันแข็งและกระตือรือร้นเหมือนกับเด็กหนุ่มทั่วๆไปแต่แล้วจู่ๆสิ่งเหล่านั้นก็กลับหายไปกลายเป็นช่วงชีวิตที่ว่างเปล่าเขามองไม่เห็นเป้าหมายในชีวิตรวมไปถึงความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ซึ่งมีข้อความหนึ่งระบุว่ามันไม่สนุกเลยที่จะมีชีวิตอยู่นั่นจึงน่าจะเป็นเหตุผลที่เขาใช้ชีวิตซ่อนอยู่หลังพ่อแม่ไปจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเช่นนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ